โอเคครับ เอาละครับ สวัสดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับกับกัปตันไทยแลนด์นะใน คลิปของ Seven Knights นั่นเองในเกม Seven Knights นะครับ วันนี้ฮะเป็น คลิปที่ผมจะมาพาเพื่อนๆไปผ่านด่าน dungeon รายวันระดับความยากฮะยากเลยนะระดับยาก ของวันพฤหัสฮะหรือก็คือธาตุมืดนั่นเองนะซึ่งตัวเนี่ย เป็นทางด้านของโจ๊กเกอร์เซอินนะแล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของหงอคง ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก่อนคลิปนี้เนี่ย ผมอัดคลิปอยู่แล้วถึงห้องหงอคงและกำลังสู้อยู่เหมือนทำท่าว่าจะผ่านนะ แล้วเกมค้างครับ <laughs> เกมค้างทำไงปุ๊บคลิปผมก็พังไปด้วยฮะนี่ต้องมานั่งอัดใหม่โอเค เดี๋ยว ลองไปดูกันนะว่าผมจะจัดตัวอะไรซึ่งเมื่อกี้เนี่ย ผมจัด ตัวอะไรไปแล้วมีเบลอยู่ในนี้ด้วยนะ ซึ่ง เป็นอีวานนะไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นทีมแบบนี้นะ ซึ่งพอฆ่าหงอคงชีวิตแรกได้แล้วเนี่ยชีวิต2มันเกิดมา5ตัวนี้ไม่ไหวครับทน damage ไม่ไหวดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องใส่เนียถูกแล้ว แต่ เนียยืนตรงไหน <laughs> คำถามคือเนียยืนตรงไหนเพราะว่าผมเข้าไปเนี่ยหงอคงโดน หงอคงฟาดมาทีเดียวนะตาย3ตัวนะบางที ดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกแล้วฮะว่าเนียต้องยืนตรงไหน คือราเชลนี้เป็นตัวสำคัญมากครับเพราะว่ามอนแต่ละห้องเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเอาราเชลไปลดเกราะได้แบบค่อนข้างสบายเลยแต่ อาจจะยอมเสี่ยง แบบนี้นะ แบบนี้ ต้องลองเสี่ยง ดู แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมมีครั้งหนึ่งที่แบบเข้าไปห้องที่3ลิงได้ออก skill ก่อนแล้วก็คือจบเลยฮะฟาดตาย3ตัวติดเลย skill หมู่เข้าไป แบบนี้ถึกไม่พอฮะ ปัญหาอยู่ที่ตัวทำ damage พร้อมกับ
Words do it. Elegant.
เดี๋ยวลองดูฮะทีมนี้ขอลองดูนะฮะไม่ผ่านก็จะเล่นใหม่เล่นใหม่ไปเรื่อยๆ วิ่ ชี้แรงไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือไม่มีลาเชลนี้ผมว่าผ่านไม่ได้นะ ยากเกินไป ไม่ยิงนะ ไม่ได้ ทำไมยิงไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่ายิงไม่ได้ เดี๋ยวพอถึงห้องที่2เนี่ย กดลบบัฟไม่ทันจบเลยนะ อ้าว ถ้าไม่ โหดีนะฟันติดตัวอมตะฮะ ถ้าฟันโดนเบลนี้ผมว่าตายแน่นอนนะ ผมบอกเลย ผมต้องปล่อยตีธรรมดาฮะ skill ลาเชลลีไม่ทันน่ะ ถ้าเอาจูฟี่ลงนะ ยื้อ turn ไว้หน่อยแล้วกันนะฮิวก่อน เฮ้ย เกือบกดผิดนะ ผมไม่น่าเลยใส่ เอ้ยอ้าย กดผิด โอ้บันไลฮะ เดี๋ยวดูลิงออก skill ก่อนนะ ให้ดูความแรง ตายไปเลยฮะ หนึ่งตัว โอเคฮะ ได้ลด damage ผมบอกเลยถ้าไม่ ตายไปเนี่ย ฮิวก่อนนะ นี่ขนาดลด damage 80% นะครับ ให้ดูความแรงฮะ แรงจริงไม่ปิ้งย่างฮะ แล้วเลือด 20,000 ได้ฮะ ก็ โหจะตายว่ะ ต้องฆ่า ไม่ฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวคอยดูให้ดูมันเกิดมาใหม่นะ หวังว่าลาเชลไม่ตายนะ โอ้ยังรอดครับ ตัวหน้าคือตัวจริงฮะ ต้องฆ่าทิ้งฮะ แล้วทำไมผมไม่กระทืบก่อนวะ ผมก็งงๆ ทำอะไรงงๆ โอเคครับ คิดว่า น่าจะผ่านแบบ จะตายหากันหมด <laughs> จูปี้น่าจะยิง2ทีก็ตายฮะ แต่ด่านนี้น่าจะบล็อกเยอะมากนะ ไม่ติดคลิเลยนะ ผมผ่านแบบ ดูฮะ <laughs> เหลือแบบตัวเดียว เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีคนคิด step ที่ดีกว่านี้ออกมานะ ซึ่งอันเนี้ยมันสมองและตัวที่ผมมีเนี่ย มันทำได้แค่นี้ โอเค ผมคิดว่าตัวที่สำคัญที่ต้องมีก็คือ ลาเชลอะต้องมีแน่นอน แล้วคือ ผมคิดว่าจูปี้หรือเซอินเป็นตัวสำคัญนะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญ 3 ตัวแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ย เบลนี้คิดว่าน่าจะต้องใส่ ขนาดเมื่อกี้ลบ damage ลาเชลไปแล้ว มีเบลด้วย คุณเห็น damage ที่โดนกระทำไหม แรงมากนะ ดังนั้นผมคิดว่า 3 ตัวยืนพื้นเลยก็คือทางด้านของลาเชล เนีย และ จะเป็นจูปี้หรือเซอินก็ได้ น่าจะต้องใช้นะ 3 ตัวนี้ และอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็น ลูซี่แบบผมก็ได้นะ แบบลุ้นให้มันอาจจะติดบล็อกหน่อยมีฮิวบ้าง แล้วก็อีกหนึ่งตัวเพิ่มเบลมาเพื่อลด damage ลิงนั่นเองนะ ก็ลองปรับใช้ดู ซึ่งผมคิดว่าถ้าลงอีกรอบผมก็คงต้อง ลงอีกหลายรอบเหมือนกันกว่าจะผ่านนะ ดังนั้น สำหรับคลิปนี้ฮะ ขอลากันไปก่อนนะครับ ใครที่มีเทคนิคดีๆนะ ก็สามารถแชร์กันได้เลยครับที่ใต้คลิปนี้นะ ใครที่แบบแชร์เทคนิคมาแล้วผมมีฮีโร่ตัวนั้นพอดี ผมก็อาจจะเอามา test ให้เพื่อนๆดูนะว่าเทคนิคที่เขาแชร์มาเนี่ย ใช้ได้ไหม ดีหรือเปล่า ดีกว่าผมหรือเปล่า เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ตั้งใจดูนะ ขอลากันไปก่อนครับ และอย่าลืมติดตาม คลิปหน้า Seven Knights ของ CaptainTH Channel ด้วยนะฮะ ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ